สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชาว YouTube ทุกท่านครับผมนะ วันนี้มาใส่ control ครับ ZX 120 รุ่น 1 ครับผม ที่ประกอบเสร็จเมื่อวานนะครับนะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ดูครับ นะครับ นี่ครับ ล้างประกอบเสร็จ ล้างเสร็จ พวกพื้นพวกอะไรนี่ พวกพื้นพวกอะไรนี่ล้างให้หมดครับนะครับ นี่ครับ พวกสีพวกอะไร ถ้าเป็นสีเดิมจะไม่ขัดให้มันเยอะเท่าไหร่ครับ จะไม่ขัดสีออก จะขัดแค่ช่วงหน้าแป้นแล้วก็ร่องโอลิงครับนะ นี่เรียบร้อย รถเดิมๆครับ รถเดิมๆ ประมาณ 14,500 กว่าชั่วโมงครับ เกือบ 15,000 ครับผมนะ ห้า ก็ซีลจอยนี่ทำไปแล้วครับ มอเตอร์สวิงนี้ทำไปแล้ว กระบอกนี่ก็ทำไปแล้วครับ กระบอกนี่ทำไปแล้ว กระบอกนี่ทำไปแล้ว และนี่ก็ control control ก็ไม่เหลืออะไรแล้วครับ ก็เหลือแค่ปั๊มไฮดรอลิกครับผม ปั๊มไฮดรอลิกหนึ่งตัวก็ไม่มีอะไรรั่วแล้วครับ ก็ใช้ยาวเลยทีนี้ ฟัด เครื่องนี้เดี๋ยวมาทดพูเล่ให้ครับ เพราะพูเล่มันใหญ่เกิน ระบายความร้อนได้ช้าครับนะ แต่ถ้าทดพูเล่นี่จะระบายความร้อนได้ไวขึ้นครับ ไวปิ๊ดเลยแหละ บอกได้เลย จะไวปิ๊ดเลยแหละ อาจจะเป็นรอบเครื่อง ระบายความร้อนนี่ฟีดเลย
นี่อยู่ตูดรถเนี่ย
ใสๆเนียนๆ ปรับตั้งแรงดันอะไรก็แรงดันปกติครับ ตั้งตามสเปค ตามสเปคก็เหลือๆแล้วครับ ไม่มีอะไรเยอะครับ นะ ใช้แบบยาวๆ เนี่ยครับ พวกสายพวกอะไรผม พวกสายพวกอะไรนี่จัดให้มันเป็นเหมือนของเดิมมาจากโรงงานครับนะ ไม่ว่าชุดจอยเนี่ย โค้งมาปุ๊บเนี่ย ตั้งฉากมาฟึบฟูโค้งฟึบเข้าป๊อกเนี่ยขนานกันครับ ฝั่งบนเหมือนกัน ฝั่งบนเหมือนกันปึ๊บขนาน แต่ตัวนี้จะของเดิมจะทับกันครับผมนะ จะแนวเนี่ยจะมาตรงล่าง ล่างก็จะเข้าตัวนี้ครับผม ส่วนบนก็มาฝั่งนี้นะ จะตรงกันเลยครับผม ล่าง เวลาที่ยกบูมขึ้นสุดอะเนี่ยไอ้สายอาร์มเนี่ยครับ มันจะตกลงร่องนั้นพอดีครับนะ จะไม่มีปัญหา แต่สายก็ยาวหลายเส้นอยู่นะ นี่ครับ ส่วนปั๊ม เนี่ย ปั๊มก็เริ่มรั่วแล้วครับปั๊ม เพราะมันน่าจะถึงเวลาแล้วแหละ พวกโอลิง พวกโอลิงต่างๆ นี่มันกรอบหมดแล้วครับ นะ ก็มีรั่วซึมเป็นเรื่องปกติครับ พวกหน้าปงหน้าแป้น เรกูเลเตอร์ รอบของรอบเครื่อง รถค่อนข้างที่จะเดิมครับ เดิมเลยแหละ ครับ ZX120 รุ่น 1 เสร็จเป็นที่เรียบร้อย นี่เป็นตัวไบแท็กใหญ่นะครับ ไบแท็ก 70 ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับรถขุดครับผม ไม่ว่าจะเป็นฮิตาชิ ไม่ว่าจะเป็นโคเบโก้ แล้วก็รถจีนทุกรุ่นครับผมนะ ไม่ว่าจะเป็นซานี่ XCMG ดูซานนะ ซันเวิร์ดนะ รถจีนครับทั้งหมด ก็รับซ่อม รับให้คำปรึกษาครับผมนะ ส่วนตัวนี้ก็ปิดจ็อบเรียบร้อยครับ ต้องขอขอบคุณลูกค้าที่ใช้บริการทรัพย์มหาศาลเซอร์วิสนะครับผมนะ ก็สิ่งไหนที่ทำแล้วไม่เข้าตาใครก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สิ่งไหนที่ทำไปแล้วมันมีประโยชน์ต่อ FC ต่อเถ้าแก่หรือต่อเสี่ยทุกท่านที่ใช้รถขุดอยู่ครับผม ก็ยินดีครับผมนะ ก็เจอกันใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม ทางทรัพย์มหาศาลเซอร์วิส ช่อง YouTube ทรัพย์มหาศาลเซอร์วิส ส่วน Facebook ก็เพจก็มหาศาลรถขุดรถดั้มซิ่งไทยแลนด์ครับผมนะ หรือว่าจะติดต่อสอบถามทางเบอร์โทรศัพท์ 0883621322 ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ